<laughs> เป็นไงบ้าง
เละเทะหมดเลย
เดี๋ยวพาไปล้าง รู้สึกเป็นไงบ้างครับผู้พิชิตเขา <laughs> Mommy's good, Sean, and you good too.
เอาอันนี้ไหมลูกเอาน้ำไหมกินน้ำกินนมไหม
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
อ่ะเอาน้ำมาเอาน้ำมา
โอ้ มาชอน มา เฮ้ย ไม่กินกินได้เดี๋ยวไปกินที่รถกินรถละ โอ้ยดูสภาพ <coughs> ดูสภาพผู้พิชิตภูเขา ของเรา เพื่ <laughs> อนมาหมดทั้งตัวดีนะล้มตรงนี้ไม่ไปล้มตรงเหว
ไป
พิชิตเขาสักทีชอน daddy เสียวเสียว ไม่ได้เสียวตกนะเสียวโดนด่า ซึ่งก็น่าจะไม่รอด
ชอนนี่บอย
งั้นดูเตงมันจ้องพี่ใหญ่เลย
หอมแก้มทีหนึ่ง หอมแก้มน้องทีหนึ่ง
Very good. เมื่อกี้พามันมองแกะด้วย กลับบ้านเราดีกว่าชอน ไปนอน แช่น้ำอุ่นๆ เบียร์เย็นๆนะ นมอุ่นๆนะดูมันยิ้มดูมันยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม นอนหลับสบายใจเฉิบ ไม่มีใคร ไม่น่าหรอตอน <coughs> พี่ว่าไม่มีใครเอาเด็กข้ามเขาอะ เขาเดินกลับมาทางเรา
ไม่มีหรอก
<laughs>
เยี่ยมบ้าเปล่า
สุดยอดอะ สุดยอดอะ ฮะ one and only Mr. Sean Mr. Sean นี่บอย สุดยอดโหดูวิวดิ โคตรสวย ฮะ
มองเลยทำไม
มอง daddy มอง daddy ว่า daddy พาชอนมาทำอะไร
ฟองผีบ้า
<laughs> เฮียข้างบนนู้นอย่างเสียวเลยไปถึงแม่งไม่มีคนเลยไปทางไหนวะ ทางก็ไม่มี
เปิดท้องยาย่า
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วไอ้เฮียโคตรเสียว อ๋อวิวโคตรสวย โอ้
ไป
ชอนทางไหนล่ะ
ไง
ไหนทางไหน รู้ทางด้วยเหรอ โอ้โหวิวสวยมาก รอดแล้ว แต่อย่างน้อยขากลับก็ เร็วกว่าขาไปอยู่ ทางมันตรงกว่า แต่ตอน ถึงยอดแม่งไม่ถึงสักทีโคตรท้อ แต่ขอบคุณเต็งนะที่เต็งโคตรเสียวจากหน้าเต็ ก็รู้ว่าเต็งก็ ยากมากอ่ะ
เป็นบริการ
<laughs> เพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโหดขนาดนี้
หลอกมาไม่ว่าต้องหลอกลูกด้วย
ไม่ได้หลอกลูกไม่เป็นไรชอนนอนหลับสบายชอน โอ้ถ้าพี่รู้มันโหดขนาดนี้พี่ไม่แบกให้ชอนมาหรอก คิดว่าพี่เหนื่อยขนาดไหนเนี่ย แต่เหนื่อยเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเสียวมากกว่า เสียวไม่ใช่เดี๋ยวโดนด่า